ยายขอถ่ายรูปหน่อย ได้หนุ่มได้เลยมาหันหน้ามาจ้ะดูทีวีทุกวันเลยวันนี้ไม่ดูทีวีทำไมไม่ดูทีวี มานี่ไง หล่อนะจ้ะแม่ก็สวย แม่นี่คู่แข่งญาญ่าเลยเนี่ย อันนี้ยาย ขอบคุณครับน้องเหรอฮะ น้องฮะ ญาญ่าหญิง เอาอย่าล้มแม่เขาบอกญาญ่าหญิงจะล้มเลยโอ้โห ขอบคุณครับ ฮะ เลือกคนเลือกคน ก็เขาเมื่อวานคนเขาแมทกับแม่อะ วันนี้เห็นแล้วคนนึงอยู่หลังเวทีเดี๋ยวเห็นตัวชี้ดู นะครับนอนไม่หลับเลยไง อะไรนะ แจกทั้งคืน แจกอะไรนะ แจกไพ่ ว่าแล้วเชียว เดี๋ยววันนี้เรียกตำรวจลงมา ขอบคุณครับ และเสียไหมล่ะเมื่อวานนะ ก็ใครไปบ้านเขาก็ปอกลอกหมดแหละ ไป8 คนนั่นนะ8,000ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาไว้โรยไพ่อ๋อไม่ได้พกแป้งมาโรยมือหนูแล้วมาโรยไพ่ โอเคโอเค เทคนิคใหม่เทคนิคใหม่ พูดกันไปเรื่องจริงทั้งนั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับสุดหล่อครับเออจับมือด้วยนี่ไงล่ะ ได้เลยครับได้เลยขึ้นไหวไหม ได้